คือในอายุครรภ์ที่ 32 สัปดาห์เนี่ยจะเป็นช่วงที่มดลูกของเรามีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็จะกดลงไปในช่วงท้องน้อยหรืออุ้งเชิงกรานนะคะ ในกรณีที่คุณแม่ท่านไหนก็ตามค่ะกำลังมีปัญหาในเรื่องของอาการปวดหน่วงท้องนะคะ หรือมีอาการปวดร้าวไปที่บริเวณขาหนีบนะคะ หรือบริเวณจิมิอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเวลาปวดมันจะปวดถ่วงลงไปหมดเลยนะคะ อาจจะเกิดในช่วง ส่วนใหญ่แล้วกันมักจะปวดในช่วงที่เรายืนเดินนะคะ หรือเวลาที่เรานั่งตรงๆเนี่ยมันอาจจะปวดถ่วงลงไปเนาะซึ่งนะคะถ้าเกิดสมมติว่าอาการที่เกิดขึ้น เป็นอาการที่รบกวนการดำเนินชีวิตประจำวันค่ะ วิธีการแก้นะคะก็คือให้คุณแม่ค่ะใช้มือประคองท้องของเรานะคะ เวลาที่เรามีการเคลื่อนไหวหรือเปลี่ยนท่า ให้เราพยุงท้องเราขึ้นมาก่อน ก็คือดึงให้มดลูกลอยสูงขึ้นมาจากอุ้งเชิงกรานนะคะ จะช่วยให้อุ้งเชิงกรานของเรา